สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกช่อง โจ้สองศรีทุกท่านนะครับ นี่ครับ เออนะไม่เจอกันนานนะครับ ไม่เจอกันนานนะฮะแอดมินติดภารกิจเกี่ยวกับ หลายๆอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นหวยไทย TikTok อะไรเยอะแยะเลย แล้วก็โหดูจริงดูหลายช่องครับก็เลย ก็เลยไม่มีเวลาดูช่องนี้เลยครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาแก้แค้นฮานอยนะฮานอยหลุดไปสองวันแล้วนะเออฮานอยหลุดสองวันแล้ว ก็ก็ถือว่าเจ็บอยู่นะ แต่ว่าสามรัฐเรามีหุ้นใหม่ที่เรามาเล่นกันก็คือหุ้นสามรัฐนะสามรัฐก็ถือว่ามาอยู่นะครับ ในกลุ่มก็ยังได้สามรัฐอยู่นะ ก็วันนี้ก็เป็นหวยฮานอยเหมือนเดิมครับฮานอยฮานอยก็สามนอยเหมือนเดิมครับ ก็มีพิเศษ อืม ปกติ vip ครับนี่ครับสามนอยเหมือนเดิมนะครับ ก็งวดวันนี้วันที่วันที่สี่ครับวันนี้วันที่สี่นะครับ วันที่สี่เดือน สิงหาสองห้าหกสี่นะครับนี่ครับ ก็วันนี้นะวันนี้ก็มีหวยหุ้นเหมือนเดิมหุ้นหวยหุ้นเหมือนเดิมนะใครซื้อทันนะ ใครซื้อหุ้นทันวันนี้นี่คืออีเช้าเน้นสองมากเลยครับสอง ชอบสองมากเลยครับ นี่เช้าวันนี้ครับนี่คืออีเช้าหวยญี่ปุ่นนะเน้นสองนะครับ เน้นสองรูดฟันสองเลยครับโอ้วันนี้นะ อืม ก่อนอื่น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  อ่ะสุดท้ายก็ต้องมาดูครับมาดู เอ่อมาดูฮานอยพิเศษก่อนเนาะ ฮานอยแรกก็คือฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษเดี๋ยวก่อนวันนี้วันนี้วันนี้ผมเนียนๆเลยนะวันนี้ผมเน้นเป็นพิเศษนะฮานอยนะเพราะว่าผมต้องเอาคืนแล้วนะวันนี้ ฮานอยเน้นเป็นพิเศษนะครับฮานอย ก็งวดเมื่อวานนะครับเมื่อวานฮานอยออกไปที่ เมื่อวานฮานอยออกไปที่ หก แปดหก สี่ศูนย์นะครับหกแปดหกสี่ศูนย์ หกแปดหกสี่ศูนย์ก็จะมาหาตัวเด่นครับ ตัวเด่นแล้วก็ตัวรองนะครับฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ฮานอยพิเศษตัวเด่นนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับผมขอจับไปที่เลขสี่นะครับ สี่แล้วก็เลขแปดนะครับ ทีนี้มาหาตัวเจาะกันครับตัวเจาะก็อืม แปดนะครับ ตัวเจาะเดี๋ยวเจาะแปด แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า แปดศูนย์ แปดสามครับ อืม สามตัว สามตัวก็จะเป็น ศูนย์แปดหก ศูนย์แปดสาม ศูนย์แปด เก้า ศูนย์แปด ห้า นะครับ นี่ครับ สามตัวเนาะ เจาะแปดครับ เจาะแปดไป เจาะเลขแปดไปนะครับ โอเค ลองดูครับตัวนี้นะครับ วันนี้เราจะทำสถิติ สถิติ ถูก สามหน่อย ต่อมามาดูฮานอยปกติกันนะครับ ฮานอยปกติกัน ฮานอยปกตินะครับ งวดที่แล้วเมื่อวานออกไปที่ อ้าว มันเบอร์ ฮานอยปกติออกไปที่ ศูนย์ศูนย์สี่ ห้าห้า นะครับ โยงให้เห็นเลย สูตรเดิมนะ ตัวนี้เป็นสูตรเดิมนะ สูตรเดิมของเราก็จะได้เป็นเลขห้าครับ ตัวเด่นนะครับ เลขรองก็จะเป็นเลข เก้านะครับ อ่า เลขรองก็จะเป็นเลขเก้าครับ มาดูตัวเจาะครับ ตัวเจาะ อ่า ขอเจาะไปที่เลขห้านะ ห้าอะไรดีอะทุกคน ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด ห้าสอง เออ ข้ามห้าสองไปได้ไง เออ นี่ครับ เน้นนะ วันนี้เน้นมากนะ นานอยนะครับ เน้นมากนะครับ ส่วนสามตัวนะครับ สามตัว สามตัวแป๊บหนึ่ง คิดก่อน หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสี่ หนึ่งห้า หนึ่ง หนึ่งห้าสองเนี่ยครับ สามตัวตรงนะครับ สามตัวตรง โอเคนะครับ ทีนี้มาดูฮานอย vip ครับฮานอย vip ฮานอย vip ครับ งวดที่แล้วฮานอย vip ออกไปที่หนึ่งศูนย์เก้า แปดหนึ่ง ตัวเด่นนะครับ แล้วก็ตัวรองนะครับ ตัวเด่นของเราก็จะเป็นเลข เก้านะครับ ตัวรองก็จะเป็นเลข เลขศูนย์นะ เออ อันนี้เป็นสูตรเก่าเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมสูตร สูตรในตำนานของเรานะ เออ ก็จะเป็นตัวนี้ เจาะตัวรองเหมือนเดิมครับ วันนี้ขอเจาะตัวรองเหมือนเดิมก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งดิ ศูนย์สอง อืม ทีนี้มาดูสามตัวตรงนะครับ สามตัวตรง สามตัวตรงนะครับ ก็จะเป็นเลข อ่า มันออกศูนย์ไปแล้วใช่ไหมเมื่อวานศูนย์เดินดีมากเลยครับศูนย์เรียกว่าศูนย์ทั้งวันเลยว่ะ อืม ขอเป็นพี่น้องเนาะพี่น้องแล้วกันนะ พี่น้องหรือเปล่านะ แปดครับพรุ่งนี้ครับแปด ศูนย์สอง แปดศูนย์หกครับ แปดศูนย์ สี่ แปดศูนย์ ห้าครับนี่ครับ เรียบร้อยนะครับเสร็จทั้งสามฮานอยแล้วครับนี่ครับขอทวนอีกครั้งครับนี่ครับทวนอีกครั้งนะ โอเคทวนอีกครั้งก็ได้ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเค เลื่อนขึ้นมาเนาะโอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับส่วน ส่วนตอนนี้นะครับแอดมินก็มีอะไรมาบอกนะครับก็ ตอนนี้แอดมินก็นี่ครับมีตัวนี้มาขายนะเออขอยก เนี่ยครับ เป็นตัว ชุดตรวจโควิดนะครับชุดตรวจโควิดใครสนใจชุดตรวจโควิดเกรด เกรดโรงพยาบาลใช้นะครับเกรดตัวนี้นะครับเป็นโรงพยาบาลใช้นะเราใช้ตัวนี้กันนะครับเนาะข้างในก็จะมีแพ็ค อย่างนี้นะ นะเป็นชุดตรวจอะไรอย่างนี้พร้อมเรียบร้อยนะครับ ชุดตรวจโควิดนี้นะครับใครสนใจแอดไลน์มาเลยนะครับเดี๋ยวแอดมินทิ้งไลน์ไว้ให้นะโอเคสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ